ช่วงชีวิตชีวาที่สดใสกับ Lolane สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผม Lolane พิกเซล วันนี้พวกเราชาว Lolane อยู่กันที่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครบางรักค่ะ เราไปพบกับท่านผู้อำนวยการกันเลยดีกว่า ว่ามีหลักสูตรอะไรบ้าง แล้วทำไมที่นี่ถึงได้รับความนิยมจากประชาชนเข้ามาใช้บริการกันมากมายค่ะ
ที่โรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครบางรักนะครับสังกัดสำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานครครับของเราจะเปิดการเรียนการสอนสามรอบนะครับมีรอบเช้ารอบบ่ายและรอบค่ำครับหลักสูตรที่ได้รับความสนใจนะครับมีผู้สนใจมาสมัครเรียนมากนะครับอาทิเช่นนะครับเสริมสวยตัดผมนะครับอาหารเบเกอรี่นะครับและคอมพิวเตอร์ครับ ประชาชนที่สนใจนะครับสามารถมาสมัครเรียนได้ที่โรงเรียนเลยนะครับเพราะว่าเป็นวิชาที่หลากหลายนะครับแล้วก็มีความนิยมเมื่อเรียนจบแล้วสามารถนำไปประกอบอาชีพหรือใช้ประโยชน์ในครัวเรือนได้ครับ
เห็นบรรยากาศการเรียนการสอนของที่นี่แล้ว ต้อง confirm ตามที่ท่านผอ.บอกจริงๆค่ะ ว่าเรียนจบไปแล้ว จะมีพลังในการสร้างชีวิตชีวาที่สดใส และสามารถนำไปประกอบอาชีพติดตัวได้จริง แถมมีรายได้ดีอีกต่างหาก ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผม Lolane พิกเซล ที่มาช่วยสร้างพลังผลักดันชีวิตชีวาที่สดใส แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผม Lolane พิกเซล